มาดูความแตกต่างของมันฝรั่งทอดกรอบ Pringles Lay's Stax Rico และ Mr. Potato ครับ Pringles ราคา 55 บาท ปริมาณ 102 กรัม Lay's Stax ราคา 49 บาท ปริมาณ 103 กรัม Rico ราคา 45 บาท ปริมาณ 110 กรัม Mr. Potato ราคา 57 บาท ปริมาณ 100 กรัม ทั้ง 4 เจ้าเนี่ยเป็นรส original ทั้งหมดนะครับ มาลองชิมรสชาติครับ ชิม Pringles ก่อนนะครับ Pringles ครับ ไปครับคำโตๆ กรอบเค็มนิดๆ มีกลิ่นหอมมันฝรั่งอ่อนๆ ชิมของ Lay's Stax ก่อนครับ Lay's Stax ครับ ไปครับคำโตๆ กรอบแล้วก็รสชาติเขามีความหวานๆเค็มๆครับ แล้วรู้สึกว่าเหมือนกลิ่นจะเป็นกลิ่นคล้ายๆกลิ่น sour cream แบบอ่อนๆอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวชิมของ Rico กันครับ Rico ครับ ไปครับคำโตๆ อันนี้ก็กรอบครับ รสชาติจะออกหวานๆเค็มๆ คล้ายๆ Lay's Stax ครับ แต่รสชาติจะอ่อนกว่านิดนึง กลิ่นเขาจะเหมือนมีกลิ่นน้ำมันแบบอ่อนๆครับ เดี๋ยวลองของ Mr. Potato ก่อนครับ Mr. Potato ครับ ไปครับคำโตๆ อันนี้ก็กรอบเหมือนกันครับ รสชาติเขาจะออกไปทางเค็มๆครับ และกลิ่นเขาจะออกไปทางหอมกลิ่นมันฝรั่งเยอะๆหน่อยครับโค้กสรุปเลยนะครับ เอาเรื่องรสชาติก่อนนะครับ ของ Pringles เนี่ยรสชาติเขาจะออกไปทางเค็มแบบอ่อนๆครับ ของ Lay's Stax เนี่ยรสชาติเขาจะออกไปทางหวานๆเค็มๆ ของ Rico เนี่ยรสชาติเขาจะออกหวานๆเค็มๆเหมือนกันแต่จะอ่อนกว่า Lay's Stax นิดนึงครับ Mr. Potato เนี่ยเขาจะออกไปทางรสชาติเค็มๆเยอะหน่อยครับ เรื่องความกรอบนะครับเพราะว่าทั้ง 4 เจ้าเนี่ยเขามีความกรอบพอกันครับ เรื่องขนาดนะครับเพราะว่าของ Rico กับ Mr. Potato เนี่ยเขาจะใหญ่สุดครับ ส่วน Pringles กับ Lay's Stax เนี่ยขนาดเขาจะเล็กลงมาหน่อยหนึ่งครับ ความหนาของแผ่นโค้กว่าของ Pringles Rico แล้วก็ Mr. Potato เนี่ยมีความหนาพอกันครับ ส่วนของ Lay's Stax เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะบางกว่า 3 เจ้านิดนึงครับ สุดท้ายเรื่องกลิ่นนะครับของ Pringles เนี่ยกลิ่นเขาจะออกไปทางหอมมันฝรั่งแบบอ่อนๆครับ ของ Lay's Stax เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่น sour cream แบบบางๆครับ ของ Rico เขาจะหอมกลิ่นมันฝรั่ง แล้วก็มีกลิ่นน้ำมันอ่อนๆครับ สุดท้ายของ Mr. Potato เนี่ยกลิ่นเขาจะหอมมันฝรั่งแบบชัดเจนมากๆเลยครับ ความแตกต่างมีประมาณนี้ครับ และเพื่อนชอบกินมันฝรั่งทอดกรอบของเจ้าไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามโค้กกันหน่อยนะครับเพื่อโค้กลงรีวิวคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ